ก็เรียกได้ว่าเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่แฟนๆทั่วโลกรอคอยนะครับสำหรับ Fast and Furious และในวันนี้เดินทางมาถึงภาคที่ เก้า แล้วนะฮะ ซึ่งผมต้องขอบอกกันเลยว่ามันเป็นบล็อกบัสเตอร์ที่ดีที่สุดและมันพีคมากครับ พีคยังไงเรามาเริ่มเล่าเรื่องกันเลยดีกว่ากับรีบเล่าเรื่อง Fast and Furious เก้า เรื่องเริ่มต้นโดยการที่เล่าถึงพ่อของดอมนะฮะตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ แกเป็นนักแข่งครับดอมก็ดอมกับเจคอบก็เลยเหมือนกับว่าเป็นช่างประจำทีมของแกนะฮะคอยตามแกไปทุกสนามแข่ง ส่วนมีอาในตอนนี้เนี่ยถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะ ใน Fast ห้าตอนที่ดอมเล่าถึงพ่อของดอมเนี่ย เขาบอกว่ามีอาตอนนี้ยังเรียนหนังสืออยู่ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงไม่เห็นมีอาในฉากนี้นะฮะ กลับมาที่เรื่องของเรากันต่อนะครับ ในการแข่งของพ่อดอมในรอบนี้เนี่ยมันก็ดูเหมือนจะเป็นปกติ เข้า pit lane ให้ลูกเช็คความพร้อมของรถแล้วออกไปแข่งให้ชนะเหมือนทุกครั้งแต่เว้นครั้งนี้ครับ เมื่อคู่แข่งของพ่อดอมเนี่ยชนรถของพ่อดอมและเกิดการระเบิดขึ้นทำให้พ่อของดอมตายนะฮะ แล้วเรื่องก็ตัดมาที่ครอบครัวสุขสันต์ของดอมในปัจจุบันครับ แต่แน่นอนครับครอบครัวนี้สุขสันต์ได้ไม่นานหรอกครับเมื่อโรมันมาหาครับแล้วบอกว่า Nobody ถูกลักพาตัวไปและเรื่องนี้มันเกี่ยวกับไซเฟอร์วายร้ายจากภาคที่แล้วด้วยนะฮะและนี่แหละครับที่ทำให้เกิดฉากไล่ล่ากันอย่างดุเดือดในในประเทศไทยของเรานะฮะซึ่งในปกติของ Fast เนี่ยในฉากไล่ล่าฉากซิ่งฉากต่างๆเนี่ยตัวของดอมจะเด่นที่สุดนะฮะแต่ไม่ใช่ภาคนี้ครับภาคนี้เนี่ยทุกตัวเด่น ทุกตัวเด่นเท่ากันหมดนะฮะแต่ที่ผมรู้สึกว่ามัน drop ลงไปก็คือความฮาความตลกของเฮียโรมันของเราครับ เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีอยู่เลยในภาคนี้นะฮะแต่มันก็ถูกแทนที่ด้วยความมันแบบ non-stop อันนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่แฟนๆ Fast ให้อภัยได้นะครับ โดยในฉากนี้แหละฮะที่ทำให้สองพี่น้องหวนมาเจอกันอีกครั้ง เพราะพวกเขามาเอาสิ่งของสิ่งเดียวกันครับ นั่นก็คือสิ่งนี้ฮะ ซึ่งผมขอเรียกมันว่าลูกบอลแล้วกันนะครับ แล้วดอมเนี่ยก็พลาดท่ากับน้องชายของเขานะฮะ ซึ่งมาถึงตอนนี้เนี่ยเราเข้าใจไปว่าเจคอบเนี่ยเป็นลูกน้องของไซเฟอร์ แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่เลยครับ เขาเป็นคนที่จับไซเฟอร์ไว้ในกล่องแก้ว แล้ว เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นฝีมือของเขาเองนะฮะ ทางไซเฟอร์เองก็พยายามจะกล่อมให้เจคอบเนี่ยมาเป็นลูกน้องเขาให้ได้ แต่เจคอบไม่ยอมครับ ตอนนี้ก็มาทางฝั่งดอมบ้างนะฮะที่พลาดท่ากับน้องชายตัวฉกาจไป ก็กลับมาวางแผนใหม่ฮะ และในตอนนี้เนี่ยมีอาก็มาแจมด้วยนะฮะ เพราะว่ามันเหมือนกับเป็นศึกระหว่างพี่น้องนะฮะ วางแผนกันไปวางแผนกันมาเนี่ยก็ไปเจอเบาะแสว่า พี่ฮานของเราเนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะฮะ ดอมก็เลยส่งเลตตี้กับมีอาไปสืบว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันจริงหรือเปล่านะฮะ ส่วนดอมกับพวกที่เหลือเนี่ยก็ไปตามล่าเจคอบกันต่อ โดยในภาคนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกก็คือ ทุกตัวมีความเด่นเท่ากันหมดครับ แต่ละตัวก็เลยแยกไปทำหน้าที่ของตัวเองนะฮะ สุดท้ายก็ จับเจคอบมาได้ครับ แต่ทุกคนเชื่อไหมล่ะครับว่า คนที่จับได้อะไม่ใช่ดอม แถมยังไม่พอยังทำพี่ดอมของเราเนี่ยอึ้งไปเลยนะครับ ทุกคนเห็นทุกคนก็คงจะคิดแบบผมอะว่า โอ้โห เล่นแบบนี้เลยแรมซี่นะฮะ ก็ก็ในฉากนี้ก็เรียกได้ว่า เราจะได้เห็นแรมซี่ในแบบในแบบที่เราไม่เคยเห็นอะ อ่ะในตอนนี้ก็ จับเจคอบได้แล้ว ทางฝั่งเลตตี้ก็ได้ตัวฮานมาแล้ว แต่กว่าจะได้เนี่ยก็บู๊แหลกพอสมควรนะฮะ แต่ที่พีคที่สุด ผมขอบอกว่านี่นี่มันคือจุดพีคจุดแรกแล้วกันนะครับ คือเหตุผลที่ฮานยังมีชีวิตอยู่ครับ โดยก่อนที่หนังจะออกเนี่ยเราก็ คาดเดากันไปต่างๆนานานะฮะ ว่าอาจจะเป็นทฤษฎีเดียวกับบริกตันใน Hobbs and Shaw หรืออาจจะเป็นพรรคพวกของตัวร้ายก็ได้นะฮะ แต่ที่เราคิดกันมาทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เลยครับ แถมมันยังมากับเหตุผลที่เราคาดไม่ถึงอีกด้วยนะฮะ โดยการอ้างว่าคนที่ตายในรถเนี่ยไม่ใช่ฮานครับ แต่เป็นคนของ มิสเตอร์ Nobody แล้ว มิสเตอร์ Nobody เนี่ยก็ให้ฮานอย่าเพิ่งบอกใครว่า ตัวเองยังไม่ตายนะฮะ ให้ปิดเป็นความลับไว้ แต่นี่ยังไม่ใช่จุดที่พีคที่สุดครับ มันยังมีพีคกว่านี้อีกนะฮะ ย้อนกลับไปนิดหนึ่งตอนที่ พวกดอมกำลังวางแผนอยู่เนี่ย ดอมก็ได้สั่งให้เทสกับโรมันไปหาคนคนหนึ่งครับ นั่นคือชอนบอสเวลนั่นเอง โดยการไปหาชอนครั้งนี้เนี่ยก็ไปเพื่อไปชวนเขามาเป็นส่วนหนึ่งของทีมนะฮะ เพราะ คนของเจคอบเนี่ยมีเยอะมาก เรียกได้ว่าเป็นองค์กรเลยก็ว่าได้นะฮะ ซึ่งไอตอนที่ไปเจอเนี่ย ก็มีอึ้งไปตามๆกันนิดนึงก็คือชอนเนี่ยเอา Pontiac Fiero มาติดจรวด ในตอนนั้นเทสก็ว่าไม่ work ครับ แต่หารู้ไหมว่ามัน work ในตอนท้ายนะฮะ แล้วมันคือจุดที่ peak ที่สุดในแฟรนไชส์นี้ด้วยนะฮะ ส่วนในตอนนี้พอเอ่อพอจับเจคอบได้เนี่ย นึกว่าความวินาศสันตโลมันจะจบนะฮะ แต่มันไม่จบครับ เนื่องจาก ไอ้ลูกบอลที่เป็นอาวุธร้ายแรงในภาคนี้เนี่ย ตอนที่เจคอบได้มันมาเนี่ย มันมีอยู่แค่ครึ่งเดียวครับ แต่ครึ่งมันดันไปอยู่ที่ เด็กผู้หญิงที่ฮานพามาด้วยนะฮะ แล้วเจคอบเนี่ยอย่างอย่างที่บอกเมื่อกี้คือเขามีคนที่ร่วมทำงานกับเขาเนี่ยเป็นองค์กรเลยครับ แล้วองค์กรของเขาเนี่ยก็ บุกถึงถิ่นของดอมนะฮะ และเอาตัวเจคอบกับเด็กผู้หญิงคนนี้ไปนะฮะ และนี่แหละครับจึงเป็นเหตุที่ทำให้เกิดความพีคสุดๆของแฟรนไชส์นี้นะฮะ เพราะไอ้ลูกบอลนี้เนี่ยถ้าถ้าเอาไปเชื่อมกับเครื่องเครื่องหนึ่งของเจคอบซึ่งผมก็ไม่ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะฮะ โดยถ้าต่อแล้วเนี่ยมันจะลิงก์กับดาวเทียมและก่อความหายนะให้ทั่วโลกนะฮะ ดอมก็เลยแบ่งทีมออกเป็นสองส่วนฮะ คือทีม ภาคพื้นดินกับทีมภาคอวกาศ ฟังไม่ผิดแล้วครับ ภาคนี้เนี่ยเขาเขาไปสุดแล้วหยุดที่อวกาศจริงๆนะฮะ เรียกได้ว่า เกินความคาดหมายของพวกเราไปมากนะฮะ โดยคนที่ขึ้นไปบนนั้นเนี่ยคือเทสกับโรมันกับ พอนติแอกเฟียโรที่เราเห็นในตอนแรกว่า มันไม่ work กันนะฮะ โดยในขณะที่เทสกับโรมันล่องลอยกับ ความงดงามของอวกาศเนี่ย ทางฝั่งของดอมเองก็เรียกได้ว่า ระห่ำกว่านี้มันกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะฮะ ไม่อยู่ๆครับเจคอบเนี่ยก็ถูกหักหลังโดย เพื่อนของเขานะฮะซึ่งตอนนี้แปรพักไปอยู่ข้างไซเฟอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เตรียมจะเขี่ยเจคอบทิ้งไป ทางฝั่งของดอมเมื่อเห็นท่าไม่ดีแล้วเนี่ย ก็พยายามที่จะ หยุดรถบรรทุกขนาดยักษ์ที่มีไอ้เจ้าเครื่องจักรร้ายนั้นอยู่ครับ โดยในตอนนี้ก็ เรียกได้ว่าต้องขอยืมมุกของแรมซี่มาใช้นะฮะ ก็คือว่า รถของดอมเนี่ยได้ใส่แม่เหล็กดูดเข้าไปในตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะก็เลยใช้มันเนี่ยในการที่ จะดูดทุกสิ่งรอบข้างที่มันเป็นเหล็กเนี่ย เข้ามาหารถบรรทุกคันนี้นะฮะเพื่อให้มันชะลอลงครับ แล้วก็แน่นอนครับสายใยพี่น้องตัดกันไม่ขาดแน่ๆนะฮะ ดอมก็เลยช่วยเจคอบไว้ครับ พอเจคอบหนีไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยก็ได้เวลาที่ดอมจะหาทางหยุดรถบรรทุกคันนี้นะฮะ แต่เนื่องด้วย รถบรรทุกเนี่ยขนาดใหญ่มากนะฮะ เจคอบมั่นใจว่าพี่ชายของตัวเองเนี่ย คว่ำมันคนเดียวไม่ได้แน่เขาก็เลยหวนกลับไปช่วยพี่ชายของเขานะฮะ และร่วมมือกับพี่ชายของเขาทำให้มันคว่ำ เพื่อที่จะไป นำลูกบอลที่ เจคอบเอาไปเชื่อมกับเครื่องจักรของเขาเรียบร้อยแล้วเนี่ย นำมันออกมานะฮะ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดความถ้าเป็นภาษาชาวบ้านนะเขาเรียกว่า ความชิบหายวายป่วงไปมากกว่านี้นะฮะครับ โดยในตอนนี้ไซเฟอร์เนี่ยเมื่อเมื่อเห็นแผนไม่สำเร็จแล้วก็ เรียกได้ว่างัดไม้ตายลูกสุดท้ายออกมานะฮะ ด้วยการที่ ใช้อากาศยานไร้คนขับเนี่ย บินมาถล่มพวกของดอมนะฮะ แต่ก็โดนท่าไม้ตายของพี่ดอมเราสอยร่วงกลางอากาศเลยนะครับ แล้วก็หยุดความหายนะครั้งนี้ไว้ได้นะฮะ จากนั้นก็ตามฉบับ ending scene ของ Fast and Furious นะฮะ ก็คือไปนั่งกินข้าวกัน ตามเคยนะครับ ซึ่ง end credit ในภาคนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่า เราอาจจะได้เห็น ไบรอัน โอคอนเนอร์มาร่วมภารกิจมันครั้งสุดท้ายในภาคหน้านี้ด้วยนะฮะ แต่นั่นแหละครับแฟรนไชส์นี้มันคาดไม่ถึงอยู่แล้วก็ต้อง ติดตามกันต่อไปนะครับ